และนี่นะฮะก็คือ ครอบครัวของพวกเรานะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เป็น guest ที่น่ารักของพวกเราเอง เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับผมเริ่มจากทางขวาเลยฮะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมสมุยครับ
สวัสดีครับ ชีต้าจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับอูครับ สวัสดีครับ
โอ้ สมาธิรอให้เขากรี๊ดก่อนรอให้เขากรี๊ดก่อนค่อยตัดใหม่ take สอง
เอาใหม่เมื่อกี้ไม่เกิดขึ้นครับ
สวัสดีครับถังครับ
สวัสดีครับเติร์ดครับ
สนุกสนุก
โอเคครับ ทางซ้ายสาวๆเริ่มจากซ้ายสุดเลยครับ
โอเคมา
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะซันนี่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างน้องๆพวกเราครับผมได้มาโชว์เรียกว่า stage คอนเสิร์ตของพวกเรา TRINITY นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับพวกเรา DVI ก็เอาจริงๆเรารู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่านี่ครบรอบ สี่ ปี TRINITY ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่เคยไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ TRINITY ในวันนี้ด้วยครับก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆครับผมยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
bXd นะครับ
พวกเราดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาอยู่ในคอนเสิร์ตของพี่ๆ TRINITY ค่ะ ก็เห็นความตั้งใจของพี่ ๆ ตั้งแต่ในห้องซ้อมแล้วก็เวลาเรา run through อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีเดียวกับพี่ ๆ ค่ะ พวกเรา bXd
เพลงเมื่อกี้ที่โชว์ไปคือเพลงอะไรนะครับ
Don't Wanna Miss You ค่ะ
ใช่ครับผมทุกคนฟังกันยังครับ
ฟังแล้ว
เก่งมาก
ยอด
แต่ฟังอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องรอดู เอ็ม วี ด้วย
ใช่แล้ว
เอ็ม วี พรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคนวันที่ สิบแปด
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะคะ
รอติดตามรอติดตามเพราะว่าผมดูแล้วเหมือนกันครับผมดูก่อนก่อนไง
หรือว่า
ข่าวลือที่เขาว่ากัน
เอาเล่นตั้งแต่ run through จนถึงที่เลยครับผมก็ถือซะว่าเอ่อเวทีเนี่ยเราอยากจะมาให้มันเป็น Twilight เป็น Dusk แล้วก็เป็น Dawn ผสมกันนะครับผม เราเลยอยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้ทุกๆคนณที่นี้นะครับผมก็เป็นเพลงที่พวกเราศิลปิน ฟอร์ล็อกอยากจะมอบให้ทุกคนนะครับ เรียกว่าส่ง positive energy นะครับผม ทุกคนพร้อมจะฟังกันหรือยังครับ ไม่ได้ยินเลยขออีกรอบ Where's the love?